จุด เอ็ม สอง ซี เอส คืออะไร BMW เอ็ม สอง CS Club Sport คือเวอร์ชันพิเศษที่ถูกพัฒนาเพิ่มจาก เอ็ม สอง Competition โดยออกแบบมาให้มีสมรรถนะสูงขึ้น ใกล้เคียงกับรถแข่งมากที่สุดเท่าที่รถถนนจะเป็นได้ ผลิตจำนวนจำกัดเพียงประมาณ สองพันสองร้อย คันทั่วโลก และมีเพียงไม่กี่ร้อยคันเท่านั้นที่ถูกส่งเข้ามาจำหน่ายในเอเชีย จุดเด่นของ ซี เอส คือการนำเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาใช้ เช่นน้ำหนักที่เบากว่า ช่วงล่างที่ปรับได้ และวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้ทั่วทั้งตัวรถ สอง เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจของ เอ็ม สอง ซี เอส คือเครื่องยนต์ เอส ห้าสิบห้า แบบ หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรทวินเทอร์โบยกมาจาก เอ็ม สี่ Competition แบบเต็มๆ ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเพียง สามจุดแปด วินาที เมื่อใช้เกียร์ ดี ซี ที เจ็ด สปีด ส่วนความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เมื่อเลือกแพ็กเกจ M Drivers การตอบสนองของเครื่องยนต์นั้นเฉียบคม เสียงคำรามของท่อไอเสียเร้าใจ และการส่งกำลังไม่มีดีเลย์ สาม เกียร์และการควบคุม เอ็ม สอง ซี เอส เปิดโอกาสให้ผู้ซื้อเลือกได้ว่าจะเอาเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ ดี ซี ที เจ็ด สปีด ซึ่งถือเป็นของหายากในยุคนี้ ระบบช่วงล่าง M Adaptive ปรับได้ สาม โหมด Comfort Sport Sport บวก เสริมด้วยค้ำโช้คหน้าคาร์บอน เฟืองท้าย Active M Differential และยางมิชลิน Pilot Sport Cup สอง ทำให้การเข้าโค้งมั่นคงระดับเทพ การตอบสนองพวงมาลัยคมและนิ่งสุดๆ สี่ ดีไซน์และวัสดุ ภายนอกของ เอ็ม สอง ซี เอส ดูดุดันกว่ารุ่นปกติ ฝากระโปรงหน้าและหลังคาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ช่วยลดน้ำหนักส่วนบน ลิ้นหน้าสปอยเลอร์ท้ายและกระจกมองข้างเป็นคาร์บอนทั้งหมด ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้วแบบฟอร์จอน้ำหนักเบา ภายในรถมาในโทนอัลกันตาราสีดำพร้อมเดินตะเข็บสีแดงเบาะนั่งแบบ M Sport จาก เอ็ม สี่ ซี เอส ช่วยให้กระชับเวลาเข้าโค้งแรงๆ และมีตรา ซี เอส ประดับอยู่หอลายจุดเพื่อบ่งบอกความพิเศษ จุด ประสบการณ์การขับขี่ เอ็ม สอง ซี เอส คือรถที่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่ชอบขับรถ มากกว่าคนที่แค่อยากไปให้ถึงจุดหมาย ฟีลลิ่งของพวงมาลัย การตอบสนองของคันเร่งการเปลี่ยนเกียร์และเสียงเครื่องยนต์ ทุกอย่างสื่อสารกลับมาถึงคนขับอย่างชัดเจน ให้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับรถแบบที่รถสมัยใหม่เริ่มจะขาดหายไป บนถนนทั่วไป เอ็ม สอง ซี เอส ให้ความมั่นใจและยังใช้งานได้จริง แต่พอขึ้นสนามหรือเขามันคืออสุรกายขนาดเล็กที่พร้อมจะพุ่งทะยานทุกโค้ง จุด ราคาและความคุ้มค่า ราคาเปิดตัวของ เอ็ม สอง ซี เอส อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์อเมริกา หรือราวๆ สองจุดแปด ถึง สาม ล้านบาท ไม่รวมภาษีในไทย ซึ่งอาจดูสูงเมื่อเทียบกับรถ สอง ประตูคันเล็ก แต่ถ้าดูจากวัสดุสมรรถนะและจำนวนการผลิตที่จำกัดมันคือการลงทุนที่มีมูลค่า ปัจจุบันราคามือสองของ เอ็ม สอง CS ในต่างประเทศอยู่ระหว่าง เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะเป็นหนึ่งในรถ M รุ่นสุดท้ายที่ยัง ดิบและดุ ก่อนที่ BMW จะเข้าสู่ยุคไฮบริดและไฟฟ้า จุด สรุป BMW เอ็ม สอง CS คือรถสปอร์ตขนาดเล็กที่อัดแน่นด้วย ดี เอ็น เอ ของ M แท้ๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์feeling การขับขี่หรือวัสดุที่เลือกใช้มันคือ ของจริงสำหรับคนที่รักความสนุกหลังพวงมาลัย หากคุณกำลังมองหารถที่ขับสนุกขนาดกระทัดรัดพลังแรง และกำลังจะกลายเป็นของหายากในอนาคต เอ็ม สอง CS คือตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดรุ่นหนึ่ง จุด เอ็ม สอง CS คืออะไร BMW เอ็ม สอง CS Club Sport คือเวอร์ชันพิเศษที่ถูกพัฒนาเพิ่มจาก เอ็ม สอง Competition โดยออกแบบมาให้มีสมรรถนะสูงขึ้น ใกล้เคียงกับรถแข่งมากที่สุดเท่าที่รถถนนจะเป็นได้ ผลิตจำนวนจำกัดเพียงประมาณ สองพันสองร้อย คันทั่วโลก และมีเพียงไม่กี่ร้อยคันเท่านั้นที่ถูกส่งเข้ามาจำหน่ายในเอเชีย จุดเด่นของ CS คือการนำเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาใช้ เช่นน้ำหนักที่เบากว่า ช่วงล่างที่ปรับได้ และวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้ทั่วทั้งตัวรถ สอง เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจของ เอ็ม สอง CS คือเครื่องยนต์ เอส ห้าสิบห้า แบบ หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรทวินเทอร์โบยกมาจาก เอ็ม สี่